ไปครับเกมเปิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย รอตูดกันซะมั้ง ไปแล้วไอ้สัตว์รอยยี่แม่งใจมันได้ว่ะ
ไอ้ที่เติมอย่างเดียวอ่ะ
หมดแล้วครับเกมเปิด
เดี๋ยวเปิด
ซ้ายหนองไม่แดง ขวาหนองไอ้เข้ <laughs> ในตำราน มันโบกโอ้ยเยี่ยมมันจ่ายขนาดนั้นนะ
ไอ้หนุ่มมันสาย
ครับเจอสองคันของคันขวาไม่ยื้อครับ ไอ้เหี้ยนี่เรายี่ไม่ออกเลยวะ
เฮ้ยดูเดินทำดากับบ้านใหม่เราจอดคนละฝั่งเลยไหม
เนี่ยครับไปคนละหมู่บ้านครับนู่นบ้านใหม่ครับบ้านใหม่อยู่ไกลหน่อยครับนี่เนินสำราญอยู่ใกล้ๆ
ลูกไปไม่เป็น
มาแล้วครับสยามใบหน้าหก กระเทียบ วิ่งนิ่มๆไหม ตอนไม่ดังด้วย
แต่มันวิ่งติดใจแต่ที่เคยเห็น ก็
โดยนะน้ำตีนขวามันจะตกใส่ตีนซ้ายมันขึ้นไปโดนมะเล่
เบาไปเลยอ่ะแล้วอยากวิ่งเบา
นะครับสยามครับสยาม โอ้ยเฮียเลี้ยวจะน่ากลัวเลย เลี้ยวยังไงก็ได้อย่ามาชนกูอะ ครับหนองไม้แดงไปไกลจัดเลยครับ ยังไงครับหนุ่มหมุนเสย มาแล้วครับดักดักบอกเขาเร่งรอ ยังไงยังไงกำลังชนตูด อ่าลัดโค้งเข้ามาเลยลัด อันนี้ก็จะยกอย่างเดียวเลยพูดนะ อ่ะไปไป เอ้ยยังไงวะ ยอมร้อยยี่ได้ยังไงวะ
เปิดร้านโค้งเลย
มันใส่แค่สี่ครึ่งไอ้หนุ่มตัวดีหนุ่มต้องใส่ห้าห้าครึ่งนู่น
แต่นะฮะ
ห้าสี่ครึ่ง
ห้าเลยลูก
ห้าสี่ครึ่ง โอ้ยน้ำอย่างงี้ก็เหงาเลยน้ำไกลเกิน เดี๋ยวดูร้อยยี่มันต้องหัวต่ำ